เฮ็ดตอนเพิ่นเป็นแบบนี้แหละ
โอ
แต่อายุสิบปีเราไป
้ โอ
ว่าแม่เอ้ยค้อยไปหาเงินเออไปก็ไปลูกเอ้ยแม่ก็บ่ให้
โดยโดย
พอกุ้มปากมาเจ้าก็ไปโลดผัดแม่ก็บ่มีช่างทุกข์
อืม
ก็ไปเลยไปเลยแล้วบัดนี้
โดย
จนเห็นบานั่นจังจังเห็นว่าโอ้
ไผอันอ่ะเฮาขออนุญาตถามอีกเทื่อหนึงไผเป็นคนเอาเพิ่นมาส่ง
อาก็อายเขาเองหั่นแหล้วเขาไปชงใช้อายเขาอยู่ชวันหั่นแหละ
โอ้
พอบักนาย
คนนำบ้านลงกระพุ้งบ่เอาไปส่งพุทธ
โดย โดยละอายเขามาชงต่ออยู่พี่
โอ้ โอ
มัน้วุ่นมันวายอันนี้ก็หันมันมือจนก็วุ่น
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเบิดชั่วโมงชั่วโมงว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้อง ทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพบๆกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกะ อ่าเฮาสิไปถามความจริงจากพ่อแม่ของน้องอาเบยหรือว่าพ่อแม่ของเอใบเนาะเรื่องราวกกปลายสาเหตุของเอใบที่ว่าเพิ่นเป็นแบบนี้พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แรกเนาะเพิ่นมอบเงินมอบคำให้
เข้ามาหาทาง
ย้อนอยากให้ไปรักษาตัวเอง
โดย
อ่าย้อนอยากให้เอออ่าได้เงินได้คำไปแล้วเฮ็ดแนวที่ว่าทางมันมันดีเนาะ
โดย อ่า
โดย
แต่ว่า
สบายดีเด้อโดย
อ่าสบายดีบ่เวียง
สบายดี
โดย อ่าพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเห็นอยู่ในสภาพการแบบนี้แหละโอ้ยเนาะอ่า
ยุ่งแม่ก็ยุ่งอันนั้น
เอาพี่ก็ได้
คอยว่าไปชักปัวเขาก็ว่า คอยหันยุ่งไม่ได้คอยอยากพูดผูกคอตายเหรอ
โอ้ยจะว่าจั่งซั้นได้เนาะ
โอ้ยอย่าไปคิดฉันมีแต่หาวิธีแก้ไขเนาะ
แม่
โดย
มันเป็นไปแล้ว
หันว่าชีห้าลูกเอ๋ยช่างก็บ่มีเบิ่งไอ้ช่างมีเป็ดก็บ่มีช่างก็บ่มีสิเอาไอ้ช่างสิไปหา
อืม
หันว่าคือพอเบ้ยเนาะมันจะช่วยเอ้ยมันก็บ่มี
อืม
แต่เฮือนออกเสียงพอเบ้ยก้อนละเฮือนนี่มันบ่มีนี่นะ
โอ
อืมแต่คือ
้
พัดโมงก็มาตำลังพัดมีหมด
เออ
โดยโดย
พัดลาวพอยืนชะนี่
อย่าลอกอย่าลอกเนาะจังว่ากันเทื่อตัวน่ะเนาะอ่าบุญ
โดย
โดย
วาสนาคนเราบางเทื่อยังบ่ทันมาฮอดเด้เนาะ <chuckles> เอ้อ
โดย
เขาว่าหันหมูเฮ็ดแบบนี้แล้วมันก็บ่ถือหันเฮาเฮ็ดตัวใดให้มันแล้วตัวนั้น
อืม
โดยโดย
แม่สิพึ่งอาศัยอยู่ก็เลย
แต่ว่า แต่ว่ามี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 แต่เรื่องเนาะอ่ามีแต่เรื่องพ้อสถานการณ์แบบนี้
โดย
แต่อันนี้ก็ อ่าเห็นแบบนี้ก็โอ้ขอโทษขออภัยทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนำพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ได้ที่ว่าเพิ่นก็ตั้งจิตตั้งใจอยากช่วยแต่ว่า
โดย
โดย
พออ่าสถานการณ์แบบนี้แล้วโอ้ยมันก็ อ่า
ผู้อภัดลูกก็ไปจนทบใช้แบบนี้อีกแห้งแม่ มันมีมันอยู่
อืม
อย่าปาดคอก็ยันโทษมันบอกกูสิปาดให้ตาย ลี
อืมคำว่าบ่ยันโทษยันหนี้เนาะ
โดย หันว่ากูสิมัดสิปาลงใช้ไพ่ก็ยันโทษอีก
มีแต่ว่าคือคือแม่เพิ่นว่าหั้นแหละ ถ้าหากว่าได้ฉีดหูฉีดยาเนาะ
โดย
คือสิหายอยู่ดอก
มันหายหันหาไปฉีดฮะ
อ่าแต่ว่าน่าจะ แต่เงินคำกำแก้วนั่นนั่นแหละติ
โดย
บ่มี
อ่าบ่มีแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้นะอยากอยากเอาเรานี่ไปฉีดยา
อ๋อ ไปปัว
อ่าไปปัว
ว่าง่ายๆซะ
ปิ่นปัวซะเนาะ
ปัวเอ้าอันเฮาสิขอถามอีกอัน ว่าตอนนั้นได้ปัวบ่คือว่าเมื่ออยู่บ้านหลวงกระพุงคือจับดีอยู่ตอนเฮาไปพบพ่อน่ะ
อ่าๆ แล้วว่า
เฮาสิขอถาม
เออๆช่วงตะกี้บ่ได้เป็นเนาะ
บ่ได้เป็น
บ่ได้เป็นได
บ่ได้เป็นบ่
เป็นตึกค่ะ
เป็นมาแต่ทางนั้นว่าซั่น
เป็นแต่ขามันออกลูกนี่นะผัวพากินมานี่
อืม อ๋อ
ผัวพาเฮ็ด
โดยโดยผัวไปใช้เดี๋ยวนี้นะถามเด้อผัวไปใช้
หันบ่เฮ็ดมันก็ มาจ้า
บ่เห็นได้บ่
ปบเลย
โดยไปตะวันนี่
พบ พบแต่ว่านี่บ่เห็นได้บ่
แต่วานนี้เลยว่า
โดย
โอ
ซั่น
อ่า
้
อ่า
โดยโดยโดย
คุยซะบ่เวียงเด้อ
โดยโดยเอาอันเมื่อวานนี่นั่น
ซาพี่น้องเลยเนาะ
หลังจากที่ว่านั่นน่ะบ่เห็นเลยผัวเราน่ะ
มาเห็น เมื่อพุ่นแหละ
อืม ยันเมื่อเจ้าคิดว่ายันเมื่อบ้านเนาะ
เมื่อบ้านเราหันบ่ได้อยู่เมื่อบ้านก็อยู่ชวันยันไปทำงอกทำงานเพื่อจะรู้จัก
เฮาก็แบบ เรื่องเมืองเรื่องบ่เมืองเฮาก็แบบบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้เนาะ
โดย
มาคอยพระรักษาลูกนี่ก็ชีบ่ไหวแล้วชองเมียชองเขา
อืม โดยโดยแม่นแม่นแม่น เพราะว่าตอนเฮาไปพ่อเราตอนที่เราขอความช่วยเหลือจากเฮา อ่าว่าให้ไปช่วยลูกเราเราตอนเราคลอดลูกนะว่า อ่าลูกเราไข้เนาะบัดเฮาไปเฮาไปมื้อแรกแต่ เฮายังบ่มีเงิน บัดมื้อที่สองนะเฮาเข้าไปว่าสิพาลูกเราไปหาหมอลูกเราเสียก่อน อ่าบัดนี้แหละ กะว่าสิหาวิธีว่าสิหาวิธีอ่าบ่อยากให้เพิ่นอยู่กับย่าเพิ่นว่าสิอันซื้อดินจิรอนให้เพิ่นนี่แหละบัดนี้หาเพิ่นบ่เห็นบัดนี้
โดย
จนกระทั่งมาเห็นในคลิปอ่าเขาบ่พรมายังออกนี่เฮาบ่ได้จักซ้ำว่าสิเป็นเอื้อน้องกับอาเบยนี่
จนว่าทางพ่อแม่ก็บ่ฮู้จักเพิ่นอยู่ไส
บ่ฮู้มันไปหลายปีแล้ว
อืม บ่ออกแต่นี่เห็นบ่ ออกแต่ชุมเจ้าหั่นบ่
โดย
โอ
หลายปีเราไป
้ หลายปีแล้ว
โดย
หากก็สิเฮ็ดตอนเพิ่นเป็นแบบนี้แหละ
โอ
แต่อายุสิบปีเราไป
้ โอ
ว่าแม่เอ้ยค้อยไปหาเงินเออไปก็ไปลูกเอ้ยแม่ก็บ่ให้
โดยโดย
พอกุ้มปากมาเจ้าก็ไปโลดผัดแม่ก็บ่มีช่างทุกข์
อืม
ก็ไปเลยไปเลยล่ะบัดนี้
โดย
จนเห็นบานั่นจังจังเห็นว่าโอ้
ไผอันอ่าเฮาขออนุญาตถามอีกเทื่อหนึ่งไผเป็นคนเอาเพิ่นมาส่ง
อากะอายเขาเองหั่นแหล้วเขาไปชงใช้อายเขาอยู่ชวันมาแล้ว
โอ้
เขาบางนาย
คนนำบ้านลงกระพุ้งบ่เอาไปส่งพุทธ
โดย โดยละอายเขามาชงต่ออยู่พี่
โอ้ โอ
มัน้วุ่นมันวายอันนี้ก็หันมันมือจนก็วุ่นวายแล้วค่ะพ่อแม่
อื
จักด่าไปจักปล่อยไปจักไห้ไปจักห้องเลย
ม โดยโดยโดย โอ้เว้าง่ายๆว่า ได้ลูกออกมาเลยบางเทื่อบางทีอาจจะสติแตกเลยเนาะ
โดย
แบบว่านั่นเลย เออ
ยาก็เขาเขาเจ้าว่ามาให้ชูบ หั่นว่ามันอยู่กำมาใดมันอยู่ไพ่บ่ชุกค่อยให้กินยาเย็น
แม่นๆๆ
หั่นว่ามันอยู่กำมาใดอยู่ไพ่บ่ชุกมันต้องทอกเลือดแล้วแม่อันนี้เลือดพันบ่มี
เพราะว่าตอนนั้นน่ะตอนเราไปอั่น ตอนเราไปหาเพิ่นมื้อมื้อตอนเพิ่นคลอดลูกใหม่น่ะเลือดออกหลายอยู่เดะ
อืม
อ่าตอนนั้นน่ะแบบ สามมื้อหนึ่งเพิ่นเพิ่นอยู่ไผน่ะ
โดย
สามมื้อแล้วกินยายาเย็นน่ะมื้อนั้นเพิ่นโทรมาตอนคืนประมาณอัน เที่ยงคืนนี่แหละเพิ่นว่าอ่าเมียเพิ่น อ่า อ่า น่าจะผิดกรรมนี่แหละเฮาได้ว่าให้หายืมรถไผก็ยืมรถให้ไปหาหมอก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นจะเอาเงินให้ว่ะ บ่ได้อะไรเพิ่นยืมรถชาวบ้านแล้วไป ตอนนั้นน่ะแต่เฮาก็ แต่ว่าเรายังบ่ได้โผงพางแบบนี้หั้นนะ
โดย
อ่าอาการเราน่ะคือว่ายังบ่ได้หนักแบบนี้ แต่ว่าเว้าเสียงดังซื่อ
โอ้ โดย
ว่าเราเป็นคนเว้าเสียงดังเราอะนะคือว่าเว้าจับดีอยู่นะตอนนั้นน่ะ
แม่จนเมื่อยเอาชื่อๆกินข้าวก็อิ่มบ่กินก็อิ่มนะ เห็นสภาพลูกแบบนี้
อืม โดย
เจ้าบ่ไปชงน้ำกับมันดา เจ้าบ่ไปชงข้าวกับมันดามันสิกินเนาะ
ตอนคืนน่ะนอนอยู่ไสซะแม่
นอนในนี่แหละนอนน้ำอ้ายในนี่
อ๋อตอนคืนน่ะมานอนอยู่นี้
โดย
โอ้ น้องอเบยได้ซะ
ก็พังก็นอนนั่นเดียวนะไง
เราบ่ได้โพงพางบ่ตอนคืนน่ะ บ่ลาวอันไหนอันเอื้อใบอันไหน
บ่
นอนอยู่ไสตอนคืน
เอานอนให้นั่นเลยชวมลาว
เออหาก
อากินหันหัวกันไดฮะ
เออหากบ่ได้โพงพางเนาะ
อะก็เฮ็ดแล้วก็ถอกก็ทึกแล้วลูกเอ้ยแล้วก็อดเอาแม่ใช่ไหมล่ะ
อืม
พ่อแม่ก็นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่น
บ่ได้นอนคือเฮายามนี่
<laughs> เนาะ
ระวังอยู่นะว่าง่ายๆ
เออระวังระแวงนะว่าง่ายๆใช่เนาะ
อืม
โน
เออ
ย่านแต่มันไปเฮ็ดของบ้านของเมืองแม่ก็บ่มีชามโอ้ยพอดีเราก็สิผูกคอตายด่วนๆแหละ
อืม
มันเป็นแบบนั้น
แต่เรื่องไอ้เทิดนี่ว่าไปใช้ไปใช้นี่เพิ่นบ่ได้บอกจิมเจ้าเลย
บ่
ไปเลย
มีมีแต่ว่า พอเอ้ยว่า คอยสิเอาเมื่อปัวทั้งพุ่น
ไปยังน่ะแบ่บ่
คอยสิเมื่อปัวทั้งพุ่นว่ะ
งัว ได้ให้งัวให้เพิ่นก่อนเฮ้ย
อันนั้นแหละคอยให้ข้างเอาไว้มาเจ้าบ่ข้าง
เออ เพิ่นเว้านำเจ้าว่าอยากเอากลับเมื่อพุ่นคือเก่า
โดยแล้วว่าอยู่ในนี่ก็ลำบาก ข้าวสิกินก็บ่มีแล้วว่า
อื
บ่อนสินอนก็บ่มีเอ้ยย่าและลูกอาเมื่อก็อาเมื่อ
ม
กะน้องนี่พอเบยเนี่ยให้เงินห้าแสนเอา เอาเมื่อให้ฮอดเฮือนฮอดชานไปอายเด้อออกไปอัดซอยรถอยู่พุ่น
อืม
อัดพัดบ่มีรถเขาย่างเอาส่งเมีย
อืม
เงินห้าแสน แล้วก็เว้าไปเว้ามาฮอดชะแล ทั้งเมียเนี่ยคนบ้าเนาะมันลากขี้ต้มเลยย่างกับคนพี่บ้า
โดยโดยโดย
ลากขี้ต้มขยันทั่ว
หากบ่ได้ดอกเอาเอาเมื่อก็บ่ได้จังหน่อยเมื่อก่อกวนบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิบ่ให้อยู่อีกนอกจากสิปัว
โดย
มีแต่หาวิธีปัวซักหืดซักยาก่อน
โดย
ให้เรามีสติสตังค์จะดีก่อนเนาะ
โดย
อืม
บอกก็บ่พังให้ว่าลูกเอ้ยหันเจ้าบ่เป็นบาแบบนี้บ่ได้เฮ็ดนางใบดอก
บ่ฟังเนาะ แม่นแม่นๆ
เอี่ยมเอี่ยมแม่เกิดว่าโอ้ เข้าไปแล้วเขาวิทย์เขาว่างแล้วแม่ก็บ่ได้เว้าบ่ได้จมดอก
บ่ได้คิดว่าเราสิเป็นแบบนี้
ไผสิคิดว่าเป็นสิเป็นแบบนี้
โอ้
บ่ได้คิด เอาพวกอยู่กับเบาก็มันบ่ได้เป็นบ่าวลูกสามคน
อยู่บ้านแก้งกระเบาหั่นบ่
โดย
อ๋อ
ได้ลูกสามคนมานี่ พอปูมันเลี้ยง พอปูมันไปส่งปะอยู่พี่ไปส่งก็พอดีว่าแม่เอ้ยว่าวเฉยน้องมันก็คอยสิไปทำงานอยู่ชวัน
อืม
คอยอยู่แบบนี้ไม่มีเงินจ่ายทางนี้ว่าไปทางทางน้องคอยก็ได้
อืม เลย โอ
นอนได้บ่เดือนห้นึ่ง มาแต่กระเป๋า ไอ้เช็ดนั่นเลยมันมาพัง
อืม
มันมึนเขาว่าโอ้ลูกเอ้ย
เอาแม่นดีบ่ซะว่าเอาไปฝากมื้อนั้นเขาบ่รับ
เออก็แม่
โดย
โอ้เป็นแนวใดเขาคือบ่รับแม่
มาฮะ มาหาไปนี่ผัวหันว่าเป็นนำ
โดย
ผัวลูกมัน เป็นบ่าย้อนย้อนได้ลูกน้อย
บัดนี้ แบบนั้นนะแบบเขาเห็นสภาพแล้วไป
โอ้
แบบเพิ่นเห็นสภาพมันไปฮอดแล้วมันบ่ได้อยู่ซื่อๆมันจักมันเว้าหั่นเว้านี่ เสียงดังอึกกระทึกอะนะ
โอ้ยตำรวจก็มันตีแล้วก็คนบ้าเฮ้ย
โอ
ไปสล็อก้มันสไลด์เพิ่นรับบ่ได้
แบบบ่มีสติสตังค์เนาะ
โดย
บ่มีเลยคือ
แบบบ่ฟังความไผเด้อเนาะ
แม่น
คือคนบ่มีจิตไม่มีใจเนี่ยนะ
อ
เพิ่นละรับบ่ได้บาด
ื ม
ตีนมือนี่เย็นเขาว่าหน้าตานี่คือลิงคือพี่นี่
อืม
บ่ค่อยกับพัวไปหั่นนะ
คำว่าพังความในนั้นหนึ่งแบบอันเขามอกคือแม็กแบบในหนึ่งน่ะเขาอาจจะปัวให้เนาะ
โดยโดย
เออ
ข้อยก็จนว่าอุกข้อยก็
จนแม่ก็
เฮ็ดบ่ได้นั่นเลยบ่มีเวลาสิไปหั้นไปนี่
เนี่ยเนี่ยต้องรักษาต้องระวังในแบบนี้
บ่มีผู้เบิ่ง
ระวัง
ช้ากลางเว้นเขาเอาไว้อยู่พ้น
บ่ว่าบ่แม่นหยังดอกเฮาย้านนั่น ไปเฮ็ดของคนอื่นหั้นนะ
แม่น
แนวสิเฮาสิพ่อแม่สิเสียเงินเสียคำหั้นนะ
โดย กะนั้นพอบานบานนั้นว่ามาเจ้ามาปัว ดีบ่ดีเรามามัดมาผูกเอาไว้อยู่พ้นแล้วทำ
จักบ่มาก็เฮ็ดให้ลูกเนาะ
เฮาก็
ลูกก็
โดยโดย
ลูกปะบ่ได้
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้ถ้าบ่ได้หรอกสายเลือดตัวเอง เมื่ออยู่พุ่นบ่แม่นหยังดอกคือเฮาฮู้เฮาก็ฮู้อยู่แล้วคือทางแม่ย่าแล้วก็ถ้าว่าโพงพางแบบนี้เราบ่ให้อยู่ อ่าตอนนั้นเด้อเฮาสิเล่าให้ฟังอ่าถ้าว่าเราอาละวาดโพงพางน่ะเราบ่ให้อยู่ มื้อนั้นน่ะคือว่าแม่ย่าน่ะขึ้นไปแหละ อ่าอาจสิคือว่าขอเงินขอหยังนี่แหละอ่าตามที่เฮาได้ยินเนาะ แต่บัดนี้น่ะทางเอื้อยใบนี่อย่าเอาผ้าพันเฮ็ดพันเฮือนพันหยังหั้นนะเราเลยบ่ให้อยู่อ่าบ่ให้อยู่เฮือนลูกเราน่ะ ตามที่อัน นั่นบัดนี้แหละก็เลยว่าเฮาไปมื้ออีช่องน่ะบ่เห็นบ่เห็นเขาเอื้อยใบน่ะ บ่ฮู้ว่า เพิ่นมาพี่ อย่างเขาเอาไปส่งให้อ้ายเจ้าอยู่สวรรค์เนาะ
ไปชงละอายคนมาชงต่ออยู่พี่
อืม
มาก็มากับผัว
โดย
มาอยู่พี่กันนะ ผัวหันจักมาเลย เอาไปนะแม่หันได้เมียจะไปดอกโอ้ ประทันเมียฉัน งอย งอยแห้งกินข้าวจักมันไปอยู่กันเลย
คนบ่แห้งคนบ่ค่อยปากเนาะ บ่ได้ค่อยเว้าได้ซุมเฮาเข้าไปผัวเพิ่นก็ได้
อืม
อ่า
มาปากในใจหัน
<laughs>
ใจหามันมาดีหามันจะกินแต่แนวนั้น
บ่ เอ
ใจหามันมา
อ
มีมีแต่นอนอย่างเดียว
วางเลยมันมาวางหันว่าบ่ได้กินนี่นอนมันมือ
เออ
เรื่อยเปื่อย
เมียหัน อยู่แต่เมีย
บ่
บ่ได้รับบ่ได้ดูแลเมียแล้วนะ
มาได้ละมาได้รู้แลได้
อยู่ไผอยู่มัน
อยู่ก็อยู่นำเดียวแต่ว่าเวลาสมมุติว่าเมียเป็นแบบนี้เนาะคือเราเป็นผัวเราก็ต้อง ไปหั้นไปนี่จับตาเบิ่งย้านว่ามันไปไปหั้นไปนี่เป็นโทษเป็น
เวลาไปขี่
อ๋
หนี้
เวลาไปสั่ง
ปกติ
อ
มันไม่ได้ละแว่
มันหั้นนะอันนี้โอ้ยมัน
โดย
แต่มันอยู่เขาว่านี่แหละมาเจ้าป้าเอาไว้ให้บุญ
โดยโดย
แบบบ่รับผิดชอบนะเอาง่ายๆนะ
บ่ลูกคนบ่ตาย
แม่นแม่นฉะนั้นแหละจังว่า บ่อยากให้เราเอามือเอามือพุ่นคำว่าสิเป็นแบบนี้นะเจ้านายเมื่อพุ่นน่ะทิ่มไปตัวที่ เพลงพางไป
ทิม ผัวพัดไปบัดนี้หอหอบหอหอบเมียพัดอยู่ผู้เดียว
แม่น อ่าอยู่พี่นี่ผัวสิบ่กล้าไปย้อนบ่แม่นถิ่นเจ้าของ เนี่ยสิบ่กล้าไปตัวทีบเนาะ อยู่อยู่แต่นี้ แบบเมื่อพุ่นแบบผัวไปตัวที่สมมุตินะ
โน
อาจจะป้าเมียไปนำชาวบ้านใช่ชาวบ้านบ่ฮับบ่ง่ายๆซะนำหา
บ่ฮะ
บ่ฮับแล้ว เพราะว่าเราอาละวาดดังเถื่อกะ ถ้าเราอันมีสติคือตอนที่อยู่ก่อนน่ะ เรามีสติแล้วเพิ่นให้อยู่ หากก็เป็นค่า
ช่างช่างไม่สติก็คนคือเฮาเอา คนสิตายแล้ว ก็มาชงเอาไว้อยู่พี่จนบ่คุเมื่อไว้แม่กับพ่อ
อืม จนได้อัน หากแต่แต่ว่าตอนได้ลูกตัวผู้ก่อนนั้นกับผัวเก่านั้นเจ้าก็ไปเห็นอยู่บ่
ไปเขาก็เห็นมาได้บามาได้สั่ง
บ่ได้เป็นหยังเนาะ
เฮ็ดไห้เฮ็ดชวนเฮ็ดนาดำนานี่ฮู้ ไม่ได้ว่าว่ามันวุ่นวายวันนี้มันอยู่กับผัวมัน
บ่ได้อันอันเป็นอะไรสาเหตุจังว่าเลิกกันกับผัวผู้นั้นนะถาม ผัวตายบ่
ผัวตัวนั้นหัดพัดกินเมียไม่ได้กินแล้วผัวกิน
อ๋อ
เป็นบ้าแล้วเขาพูกเอาไว้อยู่กับเบ้าหัน
ผัวบ่
เออผัวหัน
โอ
เขาพูกเอาไว้เขาขึ้นไอ้ตนมันนี่
้ อืมอืมอืม
เลยพอปู่หันชงมาเมือ
โดย
เจ้าเมื่อช้าว่าลูกไผ่เอ้ยคอยสิเมื่อชงอยู่เรือนหลังเจ้า
อืม
ตั้งแต่ลูกเจ้าก็สองคนคอยสิเลี้ยงเอาอยู่นี่คอยก็บ่มีคนเราเอา
โดย
ผัดแม่ย่าก็ตายแล้วยังแต่พอปู่
โอ
พอดีก็พอมันไม่อยากอยู่แล้วมันนี่มันอยากเมื่อ
้ อืมอืมอืม
ก็พูพอปู่หามาชงเอาไว้ มาชงแล้วมันมันชงใช่แม่ได้ชงใช่น้องเขาได้แม่ผู้คอยพุ่นคอยอยู่ ตักน้ำเห็นบูนอยู่น้ำพัวเขาก็ไม่ได้รู้จักว่ามันเมื่อดอก
โอ
เขาไม่ได้ฮู้
้
ว่า
หากแต่ว่า อันมาเอาก็ไม่เทิดนี่เจ้าบ่ได้จักบ่
บ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ได้
บ่ฮู้เนาะ
โดย
เอ
บ่ฮู้เลยลูกเอ้ย
อ บ่ฮู้เลยว่าเพิ่นเอากันตอนใด
โดยพี่อยู่กับเบาหันข่อยฮู้แน่อยู่กับเบาหันข่อยจักว่าผัวมาหันคนรักคนเล็มแล้วไปหาชื่อรักแบ่รักไอ้ช่างเฮ็ดใช่พ่อแม่หั่นน่ะ
อื
แล้วก็ไปชื่อแล้วก็ตีเมียพากินผู้นี้บ่กิน
ม อืม
ตีก็ยากคนบ่กินเราเอา
อืม
ผัวหันตีคงงัวควายนี่
หากลูกเรายังบ่ยังเบิดกูคนอยู่อยู่หั่นเนาะ
ยังสองคนนั่นแหละลูกหันเท่านั้น
อืม
สองคนลองคอยไปหันสองคนลูก
คำว่ามีแม่มีหยังแบบคอยเบิ่งคอยหยังตอนนั้นแบบบางเทื่อบางทีก็ ลูกหยังอะเว้าแหน่อยู่ได้ได้ลูกได้เต้าอยู่พื้นอยู่ไผก็มันบ่มีผู้แนะนำอันนี้เนาะ
แบบว่าบ่มีคนดูแลเว้าง่ายๆ
มันก็เลย แม่น
หันว่าผัวบ่ได้กิน
มีคนเลย
มือมาคอยไปมือนั่งก็นอนหมดมือมาคอยช่องผู้เมียนี่ดึงเอาไว้เชือกยานมันโตนเตลดนะ
เมื่อไปอันรักชามบ่
โดยลาวพัดนอนเอกเล็กอยู่
โอ้ เอ
พอจุนี้พัดหายว่าจะเป็นไอ้ช่างเจ้าบ่บ่รู้แลเมียเจ้า
อ โอ้
นอนหลับเอาไว้ตลอดตาฮะ
โดย
เพราะว่าหันเป็นมินิตายแล้ว
อืม
ตะกี้เขาว่าเขาลาวหันจบลาวหันดีว่าลูกเอ้ยโตใหญ่ลื่นลูกคอยแล้วเจ้าเป็นพ่อแน่
โดย
เจ้าต้นเที่ยงแน่ลูกเอ้ยอย่าอ้อแอมัน
อืม
หันเมียอยู่แล้วก็อ้อแอแล้วอ้อแอเพราะผู้นี้ก็มันเป็นบาไปจักมันเตะมันจักมันยุ่มเลย
อืม
ก็คนมาม่วนในใจเนาะ
อืม
แม่ก็พอยาลูกยาอย่าเฮ็ด
จักมื้อแล้วเพิ่นมานี่แม่
สี่บ่
มาแต่สี่มื้อ
สี่มือ
โอ
หาแมลงนี่แหละ
้ หามาแรงนี้
โอ้ย
อืม บ่บ่ได้คิดแหน่ว่าเพิ่นเป็นอัน เป็นน้องกับอาเบย
เพราะว่า จุ ผัวลง เพชรลงลายไปนี้เขาว่าไปนี่ เขาว่าหันมาเจ้าบ่เฮ็ดให้ลูกกูเฮือนนี่มาเจ้าจะไปถ่ายกันก็ยากกันหาย
อืม
กันเครียดได้กันนอนนะขี้ต้มนี่เป๊ะเป๊ะอยู่
โดย
เขาว่ามาเจ้าจะไปถ่ายเขาก็ยากเขาว่า หันได้เฮือนพอเบยแค่นี้มาเจ้าไปชิไปถ่ายชิบทบเขาก็ให้ถ่าย หันเป็นไม่นี่ไผสิถ่ายนำหมู่พัดได้อยู่ในเฮือนเฮาไปนอน เละเละนะขี้ได้แน่ ขี้ดินนี้ โอ้ยบ่ถ่ายกันก็ยาแล้วว่ะ
ตอนนั้นพุ่นน่ะว่าเพิ่นนั่นอยู่ว่าวิทย์เข้าพรรษาบ่แม่นบ่
โอ้ยก็เรื่องวิทย์นี่เมื่อนั้นว่าเออ แดดแดดก่อนพอเบอร์เขาจะไปตั้งให้จะหน่อยเช้าลาลา แดดแดดก่อนพอเบอร์เขาจะตั้งให้เช้าลาลา
วิทย์ วิทย์เข้าพรรษาพุ่นเพิ่นเว้าอยู่
หันมาอยากเห็นเออหันมาอยากเห็นแล้วว่าโอ้
ว่าตอนที่อันคลอดลูกตอนนั้นน่ะที่ว่าเพิ่น ประกาศอ่าว่าอยากเอาลูกให้อันคนอื่นน่ะชุมเจ้าเห็นอยู่บ่
เห็น
ฮะ
เห็นอยู่
เห็นน่ะคิดว่าลูกเจ้าของอยู่
เออก็คิดก็ว่าลูกคอยว่าโอ้
ว่าลูกอยู่แล้วเนาะ
อนางใบนี่เป็นช่างมันเป็นบ้าเพราะมันเสียหายคนลูกเราว่าว่า
อืม
เราว่าเอาแน่เราว่าบ่มีเฮือนบ่มีชานก็อย่าพอเอาไว้ชีวิตลูกกันเราว่า
เออ เออ
กันบ่มีเห็นมันเรานั่น
อ๋อโดยโดย อ๋อเห็นอยู่เนาะ
โดย
เออหากบ่ได้โทรใช่บ่
บ่
อืม
บ่ค่อยไปจักเบอร์เขาเจ้าอะนะ
อืมโดยโดย
เห็นเราว่า
โดย
อันนางใบนางมนต์ค่อยว่าโอ้ยแม่เอ้ยคือเอื้อยใบเฮาได้
อืม
เอื้อยใบคักว่า นุ่งชง
แม่นแม่น
ชันๆแบบนี้แหละ
แม่นแม่น
เห็นหมดนะ
โดย
ก็เห็นหมดลูกเอ้ย
โดย
ว่าชินมันบ่มีบ่มันนุ่งชงแบบนั้น
โดยก็ซื้อไปให้อยู่แล้วเสื้อผ้ามันยังเพิ่นตอนนั้นก็ซื้อไปให้ให้อยู่ในกินบ่แล้วมีมีช่วงหนึ่งซื้อพากันซื้อในกินไปให้แล้วบัด เห็นว่าหนีออกแต่เฮือนอีกช่วงหนึ่งฮะ หนีออกแต่เฮือนแล้วบัดแนวกินแบบบ่เอาไปโลดมันจนเน่าจนยังอยู่เฮือนฮะ
โน
บ่ฮู้ว่าชุมเพิ่นพากันไปไส บ่ได้ว่ากลับมาอีก กลับมาอีกได้จังว่ากลับมาอีกบัดนี้จังว่าบ่เห็นอยู่หั่น
เขาว่าว่าอยู่ชวนอ้อย
บ่
เขาเจ้าไปอยู่ชวนอ้อย อยู่ชวนอ้อยไปเห็นนางใบเป็นบาแล้วก็กลับมาอยู่ในเฮือนอีกนี่นะ
อ๋อ โอ
ผัวหันมันมันพาอยู่ในโคกในป่าพากินยามาหันน่ะ
้ อืม
เขาว่าให้มันเจ้าเป็นแบบนี้แล้วลูกเอ้ยมาแม่นมาแม่นมาแม่เครียดแม่ก็บ่ได้เครียดแม่ก็บ่ได้ด่า
โดยโดย
มื่อเจ้าพาเฮ็ดแบบนี้แล้วมื่อเจ้าเฮ็ดชั่วเขาว่าสิ
หากยังสิเมื่อลมเมื่อยังอยู่บ่กับทางครอบครัวทางเพิ่นพุ่น
โอ้ว่าได้เงินได้คำก็สิเมื่อหาเขาหั่นแหละหาพร้อมปัวน้ำเดียว
ช่วยกันปัวเนาะ
โดยมาแม่นว่าอยากหาแบบนั้นแบบนี้ก็บ่บ่หา
อืม
พร้อมกันปัวพร้อมกันเบิ่งจนให้นางใบดี
อืมอืม
หันว่านางใบดีเนาะ
โดย
หันว่าโอ๊ยแม่เอ้ยคอยยังยังมักฮักกับผัวเขาก็ก็บ่ค่อยให้เอาเลย
อืม
บ่ค่อยว่าให้ปะกันเลย
อืม
บ่ตีทุกข์ตียากนะขอเพียงว่า
บ่ได้ติบ่เอ้ยเจ้าทุกข์คอยทุกข์ก็บ่ให้ติ
รับผิดชอบนำกัน
รับผิดชอบเลยอยู่คือบ้านคือเมืองเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
กับฮีดของค่อยนี่ให้เขามาแป้ง
โอ้ อืม
นึงมาทางพ่อแม่ทางพี่ก็บ่รับรู้นะ
โดยโดย เออ แม่นแม่นแม่นแต่ว่าตอนนี้น่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเมื่อฮอดบ้านแล้วหรือบ่หรือว่า
โดย
ไปทางใดเนาะ
โดย
อืมอืมอืม อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
วานนี่แข้งขาจนตึง อันนี้มันบีบคอนางใบว่ามันบีบ แม่เอาคอยชิตายแล้วเหรอวาน
ไผบีบนะ
ทัวมาฮะ
บีบคอเมียนะ
โดย
เอ้าคือช่างว่าแท้
ของมาให้ไปน้ำเด้
โอ
เราชิเมื่อผู้เดียวหันพอคุณเมียนี่ยังเมื่อน้ำโดย
้ เมียอยากเมื่อ เออ อืมอืมอืมเอาซะมีแต่ว่าในไรก็ถ้าว่านั่นก็ว่างๆก็เดี๋ยวสิเดินไปเบิ่งทางผัวเพิ่นนะเพิ่นเป็นอะไรโตพี่น้องเนาะมีแต่ว่าจังใดก็สู้ๆเด้อแม่เด้ออ่าสู้ๆมีแต่ว่าคอยปิ้นคอยปัวไปนะเบิ่งเบิ่งไปผู้เฒ่าละเลยเด้จิตใจยันว่าเราเฮ็ดไปตุติมันเกือปล่อยไปโลดไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ชาวบ้านชาวเมืองโลดยันเป็นโทษเป็นหนี้นะ
เออลูกอยู่น้ำคอเขาบ่ได้เฮ็ดบลำลอยดอก
อืม
มีสั่งเขาให้กินบ่มีแจ่วพริกเขาก็ให้จ้ำลูก
โดยโดยโดยอ่ะประมาณนี้เด้อจ้ะเด้ออ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยอ่ะพี่น้องเนาะอ่ะได้ฟังเรื่องราวจากแม่จากหยังเพิ่นน่าจะ เอฟ ซี คือสิเข้าใจเนาะพี่เนาะจังไดก็ติดตามพี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนี้ก็เฮือนชานของอันไม้ไม้เครื่องไม้หยังเป็นเสาเป็นหยังของน้องอเบยเนาะเพียงเนาะอ่ารอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรโตพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนมื้อนี้น้องอเบยครับการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแกว่งให้กว่าให้มีมาแกว่งมันทอกคิดหมด
ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ